เป็นรูปแม่บ้าน เนี่ยเป็นรูป สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็สำหรับ EP วันนี้เลยนะครับแอดมินเนี่ยพาของเล่นไปเที่ยวก็จะมา แกะกล่องนี้เลยครับนั่นก็คือกล่อง Sword Art Online นะครับในชุด figure Type A นะครับ Ichibankuji Type A เป็นงานของ Sword Art Online เนี่ยที่เขาฉลองครบรอบ 10 ปี นะครับถือว่าเร็วมากๆนะการ์ตูนเรื่องนี้แป๊บเดียวก็คือ 10 ปีแล้วนะครับส่วนของรางวัลอื่นๆนะครับ เรามาดูข้อมูลผลิตภัณฑ์ของ Ichibankuji ฉลองครบรอบ 10 ปีชุดนี้นะครับ ก็จะเห็นเลยว่าธีมของชุดเนี่ยจะเป็นในแนวชุดปาร์ตี้เพื่อเตรียมจะเฉลิมฉลองครับ ซึ่งเข้ากับชื่อชุดมากๆเลยครับแต่ละคนก็สวยหล่อเต็มที่ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะครับการวางจำหน่ายก็จะวางจำหน่ายในวันที่ 22 เดือน 10 นะครับแล้วก็จับฉลากครั้งละ 780 เยนครับส่วนการจับฉลากเนี่ยก็จะอยู่ที่ ตัวแทนจำหน่ายนะครับตามร้านหนังสือร้านขายของเล่นร้านเกมแล้วก็ร้านค้าอย่างเป็นทางการของ Ichibankuji ครับเรามาดูรายละเอียดของรางวัลอื่นๆบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นจาก รางวัล A นะครับก็จะเป็นน้องอาซึนะ figure นะครับก็ออกแบบท่าทางตัวละครมาได้ดีมากๆต่อมารางวัล B นะครับจะเป็นกระดานภาพชุดฉลองครบรอบ10 ปีครับ แล้วก็รางวัล C นะครับจะเป็นกระดานภาพชุด The Movie ครับ แล้วก็ตามด้วย figure ตัวน้อยนะครับที่เป็นตัวละครหลักจาก The Movie ครับ รางวัล E จะเป็น stand อะคริลิกชุดฉลองครบรอบ10 ปีครับแล้วก็รางวัล F นะครับก็จะเป็น stand อะคริลิกของภาค The Movie ครับ ตามด้วยรางวัล G นะครับชิกิชินะครับสวยงามมากๆรางวัล H จะเป็นรางวัลพวงกุญแจของแต่ละคนครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยอาซึนะขยิบตา1ทีหรือกี่ทีผมก็ไม่รู้นะครับก็ถือว่าออกมาเยอะมากๆสำหรับชุด Ichibankuji ฉลองครบรอบ10 ปีตัวนี้นะครับและแน่นอนว่า ตัวนี้เป็นรางวัล A เป็นรางวัล figure นะครับที่เป็นรางวัลเดียวถ้าไม่นับ last one นะถ้าเป็น last one ด้วยก็จะเป็นน้องอาซึนะ ในอีกภาพหนึ่งนะครับโอเคงั้นก็เรา มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ น้องออกมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ถือว่าเป็นชุดที่ เขาทำรายละเอียดมาดีมากนะครับ เป็นชุดในเวอร์ชันน้องอาสึนะภาคแรกเลย ก็ถือว่าเหมาะสมกับการฉลองครบรอบ 10 ปี นะครับ เป็นน้องอาสึนะในชุดแบบเวอร์ชันแบบภาคที่1เลย แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอย่างก็คือน้องมาในท่านั่ง ไม่รู้เป็นไรชอบท่านั่ง เพราะเรารู้สึกว่าเราสามารถพาไปนั่งที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวผมลองประกอบกับตัว ฐานให้ดูฐานเขาก็จะให้มาเป็นไอ้นี่นะถ้าใครถามถ้าใครสงสัยว่าคืออะไรใช่ไหมครับมันก็คือพลาสติกนี่แหละเนี่ย ผมทำเป็นเสียงให้ดูนะครับเป็นพลาสติกธรรมดาไม่มีอะไรไม่ได้ทึบนะครับก็คือถือว่าเขาไม่ได้เน้นอันนี้แล้วกัน นะแต่ว่าตัว figure เนี่ยผมว่าทำออกมาสวยดีเลย ที่ดูนี่ไม่ได้ดูกางเกงในนะดูว่ามันจะต้องต่อฐานยังไง โอเคครับมา ตรงนี้ โอเคตรงล็อกเรียบร้อย ปึ๊บ นี่ครับก็จะได้ น้องประมาณนี้เลย แล้วก็เราก็ใส่ดาบเข้าไป
ลองถือดาบไว้หลังตัวดาบก็ทำรายละเอียดมาค่อนข้างดีนะครับการลงสีแล้วก็พวกรายละเอียดของด้ามจับหรือว่าตัวอัญมณีที่อยู่ตรงเปลือกดาบตรงนี้ถือว่าทำมาได้ละเอียดเลย
โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูน้องแบบว่าหลายๆมุม นี่ครับผมตั้งไว้ให้ดู มาครับ โอเคครับก็ ถือว่างานนี้ดีเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆมันก็เดี๋ยวยังไงเรา สัมผัสด้วยตาบันทึกด้วยใจแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบันทึกกันด้วยกล้องครับ แล้วก็ยังไงฝากเพจ Facebook พาของเล่นไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ อยากอ้อนวอนเพื่อนๆนะครับ <laughs> ช่วยกด Subscribe ให้ นะครับนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของผมอยากให้ถึง 500 Subscribe นะครับ ภายในปีนี้แหละ เอาสัก 500 ก่อนนะครับ โอเค จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ